นนะครับ ด้านหน้าถนนที่ของเรา แล้วก็ตรงนี้เป็นบ้านของลุงเสิร์ช บ้านของลุงเสิร์ช แล้วก็ หมุดของเราเนี่ยนะฮะหมุดทางขวามือเนี่ยก็จะอยู่อันนี้ที่เห็น ก็คือเสาไฟฟ้า แล้วก็จากเสาไฟฟ้าเนี่ยตรงแนวแนวตรงมาเลยนะ แนวตรงมาเลยก็จะเห็นตัว หัวหมุดของเราเนี่ยอยู่ เอ่อเนี่ยก็คือหัวหมุดของเราที่อยู่ตรงนี้ฮะที่เป็นหินตรงนี้ ตรงนี้ที่เป็นหินเนี่ยนะครับอยู่ ห่างออกมาประมาณสัก น่าจะอยู่ระหว่างเมตรสักเมตรยี่สิบนะครับแล้วก็มีท่อตรงนี้ห่างมาประมาณสัก เจ็ดสิบเซน ตรงนี้ก็น่าจะห่างประมาณสักห้าสิบเซน เสานี้ก็คือเสาตำแหน่งของที่ดินเลย ว่าง่ายๆก็คือเสาตำแหน่งของที่ดิน เสาตรงนี้ อันนี้ก็คือข้างบ้าน ข้างบ้าน แล้วก็นี่ก็คือเสา นี่คือเสาของเรา นี่คือเสาแล้วก็หมุดอยู่หลัง อยู่หลังนี่เลยฮะ นี่คือหมุดหมุดที่ดินที่ม้วนเคยทำเอาไว้ ถ้าดูเนี่ยก็คือจะตรงแนวกับตรงแนวเสาเลย